เป็นงานศพเด้อพี่น้องเด้องานศพแม่ย่าแม่น้องณดานี่แหละ อันนี้กำลังเขาเจ้ากำลังเอาผีไปอันป่าช้า เอาไปเมมเนาะคำเป็นอันนี้ก็ได้บ้านแม่น้องณดาเรียกป่าช้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ ทางนี้ก็เป็นแม่น้ำนี่ค่ะ นี่ก็แม่น้ำไป และคนก็สิย่างไปแบบนี้แหละพี่น้องนี่คนก็สิย่างวันนี้ไปเรื่อยๆพุ่นแหละ พูนศพเพิ่นไปข้างหน้าแล้วศพเพิ่นอยู่ข้างหน้าพุ่นน่ะ แม่น้องณดาขี่รถตามหลัง พุ่นน่ะ พูน ทางนี้เพิ่นสิเอาศพออกประมาณบ่ายสองเด้อพี่น้อง บ่ายสองเพิ่นสิเอาศพออก นะ อัน ที่ปราสาทก็อยู่ริมแม่น้ำพี่น้องพุ่นนะอยู่ริมแม่น้ำเลย อันแม่น้องดาจะพาไปเบิ่งว่าเขาเจ้าเผากันแบบใดว่าแม่น้องดาเผาเขาเจ้าเผาใส่เมมบ่หรือเผาใส่กองพรแล้วแม่แม่น้องดาจะพาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง พุ่นมีทั้งพระทั้งแม่ชียังไปข้างหน้าพุ่นแล้วพุ่น มีคนเขาเจ้าก็ขี่นำหลังมาทางนี้ นำหลังมา อืมพูนศพเพิ่นพุ่นนะพี่น้องพูนเห็นข้างหน้าพุ่นนะศพ เป็นยายเฒ่าเด้อจ้ะพี่น้อง ยายเฒ่าอายุแปดสิบห้า แปดสิบห้าปี เนี่ยทางไปป่าสาพี่น้องเอ้ยทางไปป่าสา เนี่ยคนก็จะพากันย่างไปเห็นแล้วเจ้า ไปทั้งคนจะขี่รถไปทั้งผู้ย่าง ก็บ่ใกล้ดอกก็บ่ใกล้บ่ได้ดอกพี่น้องอันป่าช้ากับอันหมู่บ้านก็ได้ ทางนี้ก็ ทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่พี่น้องไปทางนี้ก็เป็นถนนใหญ่ถนนถนนเข้าไปในเมือง ทางที่ ทางไปป่าช้า เออทางไป ก็สิย่างอันนี้ก็เถียงนา พาไปเราได้พาไปเบิ่งว่าประเพณีเขาเจ้าเผาศพเขาเจ้าเผาแบบใดนะ ว่ามันสิทันสมัยคือ นี่บ่ เพิ่นก็พากันย่างพี่น้องพุ่น ไทยพี่น้องมาซอยกัน จักรถไฟ โอ้แม่น้ำก็พุ่นนะพี่น้องแม่น้ำ โอ้ยศพเพิ่นก็ได้ เขาด้วยพี่น้องนี่ นี่เป็นเขานาปังพี่น้องเขาจะเห็นเขานาปัง เขานาปัง เขานาปังกำลังจะได้เกี่ยวได้พี่น้องเอ้ยกำลังจะได้เกี่ยวเลยนะ บรรยากาศทางนี้ก็เป็นทุ่งนาพี่น้อง มาลมเย็นจ่อยๆพี่น้องเอ้ย อ้าวง่วงพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ จุงโตนอยู่ ง่วงมักต้านนั่นแหละพุ่นนะ นะม่วง <laughs> เป็นบางม่วงหมดเลยนะ คนไปประมาณนี้พี่น้องเขาจะย่างไปเรื่อยๆนะเขาหน้าปังพี่น้องพุ่นนะ กำลังเริ่มจะได้เกี่ยวเลยทางแม่น้องระดานะ นี่หอดเลยเด้อพี่น้องหอดปราสาทเลย นะบ้านแม่น้องดาเขาเจ้าเสียนเวลาเผาอย่างแล้วบางคนเขาเจ้าก็เอามาไว้ปราสาทคือเก่าเด้พี่น้องเขาเจ้าก็บ่ได้เอาเข้าบ้านเด้ เด้บางคนเขาเจ้าก็เอาไปไห้ไปหน้าใช่ไหมพี่น้องเนี่ย เห็นบ่ขาด ขาดกระดูกกระดูกเนาะเอาคนเอากระดูกไว้นี่ นะมาดีมันก็แจกน้ำแจกหยังนี่พี่น้องนี่เป็นโอ้ก็เจ้าเผากองพรเด้พี่น้องเลย ว่าเต้ายังบ่ทันแล้วแม่พี่น้องอัน อันเต้าเผาก็จะยังเฮ็ดทันแล้ว เนี่ย บ้านแม่น้องดายังเฮ็ดเต้าสิเด้อพี่น้องเด้อนะ นะคนก็สิมาเรื่อยๆนี่ ก็เจ้าก็สิแจกน้ำทางนี้ ก็เจ้าแจกน้ำพี่น้อง เอามามามา เอาดีโดเอามาเออมาเออนั่นแหละโอ้แม่น้องดาได้เป็นพวงเลยพี่น้อง <laughs> กระโพดกระโพดได้เป็นพวงเลย นะคุณนะ เดี๋ยว โอ้แม่ขาวเลยพี่น้องแม่ขาวก็เต็มรถ คน เออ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 
อ่าเบิ่งแน่ช่วยนะ
เอาพี่น้อง
เรามาตั้งทันทางบัดนี้
ลาเพิ่นสิเผาเพิ่นก็สิพูน ศพ
ตั้งกะทีทุกไปเด้อไปเลย บ่เวทอันนี้เอาในรถตัวนั้นมา
เจ้าสิเผากองฟืนเด้อพี่น้องกองพร เจ้าใส่ฟืนเด้ออยู่บ้านแม่น้องดาเพิ่นยังใส่ฟืนเด้อพี่น้อง ก็สิให้เบิ่งกันเด้อ
เชือกนั้นก็ได้พาลูกทุ่มเชือกก็ก็ได้อยู่
คน
มีไฟก็
แม่ข้าวหน่อยค่ะ ข้าวหน่อย แม่ข้าวหน่อยบ่แม่นเศร้าไปพุ่นนะ แม่ข้าวหน่อย โทษเด้อโทษเด้อ
นั่นได้น้ำน้ำมานะกับบอลสีว่างผาบางสกุลนะเด้อน้ำสีปุก เออก็ตั้งไว้หันเพราะว่าทางประตู วันนี้มันก็ไม่กลัวอาจารย์
จะจังใส่ฟืนนะพี่น้องทางนี้ ก็เรากำลังเอาต้นเงินต้นทองใส่พี่น้อง
เอาเดินออกมาด้วยใช้นั่นหอดใช้นั่นเด้อ
บางสกุล
ยาวเลย ยาว เอาเป็นชุด
ของในบางๆเนาะ
เออ
พูดนี่ไหมพูดเลี้ยงกับเขา
จัดไปเฮาก็ได้ เราจะสวด
นั่ง
ใครดอกมันตุ้มแย่จะคุเบิดแล้ว เออมันจะคุแล้ว วางอันมาอันพังอัน จะเถา ปุกปุก
มันบลม
โอ้ย จะกู้เก้าจะ
อันนี้ก็จะกำลังที่เริ่มเอาฟืนเอายางมาพี่น้อง
อันรักเขาไม่ใหญ่เลย
กำลังจะเผามาเผา
กู้ยกไปทางฉีดแล้วมันไม่ กู้พวกมันกู้กู้กู้ กู้เอาว่า
เพิ่น ถ่ายรูปพระเพิ่นถ่ายรูปลูกหลานเพิ่นพี่น้อง ลูกหลานเพิ่น นี่สามเณรพี่น้อง พระกับสามเณรบวชใหม่
เดี๋ยวโดนปากข้าวบ่แรง คือบ่ได้เพิ่นว่าจมคือบ่ได้จมนี่บ่ได้อย่างงี้ ทิกเหรอเพิ่นว่าไว้เลยถ้าบ่จมมาบ่ได้ทิกเด้อเพิ่นว่า
นี่ สามเณรบวชใหม่
อันนี้จะมาแต่ใจจะรักเทศนะ
มัน
บ่อนใกล้ๆกันนี่นะ
มันหักลง
เออ
สามเณรบวชใหม่พี่น้อง
เจ้าของไฟ
สอง สี่หกแปด
ช่วยหน่อยช่วย
สิบองค์บ่จัวหน่อยนี่ สองสี่หกแปดสิบสิบองค์เลยนะพี่น้อง
บวชเลยเหรอ
บวชใหม่นี่สิบองค์เลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ
อย่าชิกเด้อเจ้าหน่อยเด้ออยู่น้ำยาคู่เด้อ
จัวหน่อยนี่ จัวหน่อยสิบองค์
ไป
ยุ่งกันได้ไม่ใช่ยังไม่ถึงฮอตอ้ายมานะอย่าลุงเอ้ยอย่าเว้านะ
จะให้ ทางนี้เพิ่นจะให้อัน พระ
เพิ่นชิกแนะหรือยัง
ยาคูจัวหน่อย
บ่จะมี
วางอันดอกไม้ก่อนต่อมาจะเป็นแม่ขาวแม่ชี
เพิ่นชิกแล้วบ่ โอ้ย
แล้วก็ต่อมาจะเป็นคนธรรมดาเฮาไว้นะพี่น้องเป็นไม่ออกไปยังมันกำลังเริ่ม
ไป เมื่อแล้วก็แม่ขาวเด้อบัดนี้
โอ้ยแก่กว่าอัน ที่เบยไปดิชั่ว วิทย์แล้วสิลงอาจจะบ้งเท่ละบาท
ไป
บ้ายังไม่ชิกเลยชั่ว บ่นะ ลงชิกอยู่วัดโอ้ย
ชิกอยู่วัดเด้อ
ชั่วลงชิกอยู่วัด
ช่วยชิกอยู่วัดเด้อ
เอ้ยจะได้เพราะว่า ชั่วน้อยแก่กว่าพอดีแล้วชั่ว
ลูกเอ้ย
แล้วก็แม่ขาวต่อมาข้าวต่อแล้วก็ ธรรมดาเฮาบัดนี้พี่น้อง แม่ขาวแม่หยังแล้วก็ จะสิมีไม้ คือไม้คนละอันสองอันเด้อพี่น้องคือไม้ ธูปเทียนมันก็มีให้พร้อม
ให้เขาออกก่อน
อืม
ห้ามพึ่งกัน
เฮ็ดเอาขาปแกวงแกวงแล้วแล้ว
ยังคนน่ะแล้วคนที่จูดคนถืออะไรคนว่า
ได้แล้วแม่ขาวออก
มันจะถ่ายเอากูเด้อ
ขายเอาหมดแหละ
กูจะว่าแต่อยู่วัด
ห้ามสูดพอออกเด้อไม่ออกเด้อแม่เขา
เพกกับกู น่ะ
ผู้นี้ดอกบัวแม่ข้าวบัวเลยผู้นี้
อืมขาว
ซิกแล้ว ซิกไม่เลย
อืม
ขาวว่างทุกเทียนบ่ได้บ่แม่ขาวเลย
สวัสดีเด้อแม่ใหญ่เอ้ยมันสุกพุ่นน่ะ
เอาหมักเหอะ
อืม คนกำลังสิมาเผาพี่น้อง
ผู้ใดเป็นเจ้าภาพมาจับไม้ มาให้อวยไส้
บ่ผู้ใดตะเหลี่ยมเอาลูน่ะมาหน้าเมื่อก่อนบ่ดูได้
ใช้
ตะเหลี่ยมได้เครื่องเต็มอยู่มันจะทนมันจะยัง
คนกำลังล้างมาพี่น้อง
แล้วแต่
ตัวใดมีอุปกรณ์ตัวนั้นเอามือ
มาคันหนึ่งไว้เด้อ ตัวมีอุปกรณ์เอามือ
คนกำลังมาพี่น้องมาเลย
โอ้เจ้าตะเหลี่ยมเลยเพื่อ
ถือว่าพระพร ตาบารมีศพของเราในที่ยกมือที่โลกนา เราต่อไปแต่ของเราเราก็ต้องขึ้นได้ถือว่าวันเวลา เป็นเป็นธรรมชาติที่พี่น้องวันเวลาคนเป็นของคนเฮา เกิดมาก็ต้องมีสำหรับ คนเฮาก็ต้องไป เกิดมาก็ต้องมีเจ็บและมีไข้แล้วก็มีตาย แต่ว่าเป็นการถือว่าเป็นการได้ เสียเสาหลักอันนึงเนาะเป็นเสาหลัก ในแกนหรือว่าเป็นเสาหลัก ผู้ใหญ่ในสูงเป็นแม่ ที่จากโลกนี้ไปสู่โลกหน้า ไปแจ้งไป ถ้ากลับบ้านกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพ ให้พี่น้องปลอดภัย กระติกเจ้าว่ากระติกชื่อบ่
อันนี้เพิ่นก็ยังสร้างหมดแล้วพี่น้อง
จังหน่อยไปแล้วแล้วเรียกว่าที่ได้มา มาเก็บผ้าคุ้มผ้าขาว
นี่ก็จะได้พากันกลับบ้านได้พี่น้องหมดบ่ได้อยู่เบิ่งเพิ่นเผาเด้ ให้เพิ่นเผากัน บ่ได้อยู่เด้พี่น้อง แม่น้องได้ก็บ่อยู่ตอนเพิ่นเผาเพราะว่าเพิ่นเผามันก็สิเผาอยู่กันพี่ไทยพี่น้องเพิ่นสิอยู่ งานมีงานพี่น้อง
แต่เก้าลงมาว่า
มามีงานพี่น้อง
แต่เก้าลงมาว่า